ตรงนกต่อเนี่ยเอ๊ะมันนึกว่ามีเที่ยวมีโคราช
อ่าครับกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับห่างหายกันไปประมาณ สองสาม อาทิตย์เนาะพี่น้อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าพี่น้อยวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ได้ข่าวจากพี่น้อยว่าคุณตาเอียดจะแบ่งนกต่อตัวหมานหนึ่งตัว
ใช่ตัวหมานตัวนี้
เพราะว่าอะไรพี่น้อย แบ่งเพราะว่า
เพราะว่าแกไปไม่ไหวแล้วปวดขา
เออปวดขานะครับ
ก็เลยแบ่งให้ เอฟซีไปเล่นเอา
<laughs> นู่นนะครับ ตัวนู้นนะครับ ต้องคุยราคากับแกกันเพราะว่าวันนี้เพื่อ เอฟ ซี ฝนตกก็แข่งฝนมานี่ <laughs> อันนี้นกพี่น้อยนะครับ นกชำไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวจัดให้เนาะ
ทำไว้ชุดนี้ ชุดนี้โอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลย
เอาเดี๋ยวไปดูไปดูก่อน นู่นขันอยู่นู่นครับ ฝนตกนะครับ ไม่รู้มันจะ แต่นกตัวนี้จดไม่ค่อยคูนะครับ บางทีก็จดไม่คูบางทีก็จดคู
ใช่น่าจะชูแล้วนะเพราะว่า
เขายืมไปเฉลยก็เป็นสิบแล้วมั้งที่
อ้วนกว่าแล้วอยู่กับเจ้าของเก่าเขาอีกอ่ะ
ไม่ไม่ที่เขายืมไปล่าสุดเนี่ย
เออได้ได้ล่าสุดเนี่ย
ยืมไปแค่อาทิตย์กว่าๆเองเนาะได้สิบกว่าตัว
ที่ก็กว่า
นกหมานนะครับ นกหมาน
ตัวนี้หมาน
แอบดูของคุณตาก่อนเลย ไม่รู้แกจะแบ่งให้เท่าไหร่
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ เป็นนกกุกเดียวไหมพี่น้อย
ปลูกเดียวหัวอ่าง
อ่างมีอ่างแทรกเป็นบางยก
ใช่
นี่นะครับ
อ่างต้น
อ่างต้นเป็นบางยกนะครับ ไม่ทุกยก
เป็นบางยศ
อ่า เดี๋ยว ไปเรียกคุณตามาเนาะ เดี๋ยวต้องคุยกับคุณตาก่อนตัวนี้ หางไม่สวยหรอก <laughs> นกเล่น นกเล่นตลอดเนาะ
เล่นตลอดเลยช้างเลยหน่อยหาง
เออ นี่นะครับ ดูกรงครับ เดี๋ยวจะเอามาหานกมาจดให้ดู
เดี๋ยวเอานกที่มาจดก็ได้
เออ นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ว่า
ใคร อ่าโทรมาถามนกต่อ ตัวนี้ตัวหมานเลยนะครับ มีอ่างแทรกเป็นบางยกด้วย เสียงกลางเพราะๆนะครับ กุกเดียวนะครับ ตัวนี้ มีหลิวหลิวแก้มนะ ผมได้ยินถ้าผมจำไม่ผิดนะนกตัวนี้ ผมเคยคุยกับคุณตาไว้อยู่ แกไม่ยอมแบ่งนะครับ ตอนนั้น ตอนนี้แกปวดขานะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ เรียกโชว์เลย มีคารมนะครับ นกตัวนี้เวลานกเข้าคารมค่อนข้าง อ่า กลางๆ คารมพอดีนะครับ นี่ครับ เสียงนิ่มๆอย่างนี้นะครับ นกหมานนะครับ นกหมาน ฟังเสียงกันไปสักแป๊บก่อนครับ ฝนตกนะครับ อืม เล่นได้ทั้งวันนะครับ นกสายภูเขา เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ ไวก็รีบโทรมาเลยนะครับผม เดี๋ยวรอคุณตามมา จะเอาจดครูให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมอยู่ใกล้ๆนะครับ นกประมาณ นกประมาณสี่ปีเนาะพี่น้อย
ได้
สี่ปี นะครับกำลังเล่น เฉลยแปะสองร้อยแล้วครับ <laughs> คุณตาให้เขายืมไปอาทิตย์ก่อนๆว่าได้สิบกว่าตัว ยืมไปอาทิตย์หน่อยๆนะครับ ได้สิบกว่าตัวนะครับ คุณตาก็ไปไม่ไหวด้วยก็กลัวเขาเอาไปทำโดนอีเหลวก็เลยโทรบอกผมนะครับ ตัดใจแบ่งให้ นก คู่มือคุณตานะครับ แกมีสองตัวตัวนี้จะหมานตัวนั้นจะเก่งตัวนั้นแกจะไว้ฟังเสียงนะครับ อ่าแกจะแบ่งให้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งแกจะไว้ฟังเสียงเนาะ
ใช่แต่ไปไม่ไหวแล้วตัวไอ้คุณป้าปะ
ไอ้อะไร ไปไม่ไหวไอ้ขุนปราบนะครับแกจะไว้ฟังเสียงนู่นขันอยู่หลังบ้านนู่นแต่ตัวนี้ตัวเล่นดูหางกุ้นๆนะครับไม่
ตัวนั้นพี่น้อยจะจองไว้ไงแต่แกเล่นไม่ไหว
เออ ตัวนี้ก็หมานเนาะเฉลยแกว่าแปะสองร้อยแล้วบางครั้งเจ้าของเก่าอยู่กับแกด้วย
หมานหมานตัวเนี้ยหมาน ใช่ ใช่
นะครับนกสี่ปีนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวให้เอานกมาจดดูจะคุยกับคุณตากันเนาะ
ครับ
ครับผมฝนก็ตก <laughs> ตกเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเลยโอ้โห
โอ้โหทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี้ย พี่น้องว่าจะไปตรวจไอ้เงินเยียวยาประกันสังคม
นี่นะครับ ตรวจ เออ <laughs> นี่ครับผม
มันได้สิทธิ์แล้วมันไม่เข้าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร
อืม ผมก็แข่งฝนมาเลยอ่ะเดี๋ยวขอคุยกับคุณตาก่อนเดี๋ยวจะจดคูให้ชมเนาะ นี่ครับนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์เก่าๆนะครับตัวนี้เก่ามากนะครับ
เอ๊ะใครไปดูรถ
เฉลยสองร้อยแล้วนะคันละ เออนะดูเอาครับ เอฟ ซี ทุกท่านใครไวก็ได้ไปนะครับผม
ดูเดียวนะดูเลย
ตัวหมาน <laughs> นี่นะครับนกหมานเกราคาค่อนข้างตึงอยู่นะครับเดี๋ยวขอคุยก่อนนะครับผม เออเสียงเพราะๆนะครับเสียงกลาง อ่านี่นะครับโยนแล้ว อ่า กุกเดียว มีอ่างแทรกเป็นบางยกนะครับ โอ้ขนาดแปลกหน้าเข้ามายังไม่กลัวเลยนะครับความเก่า จดคูแน่นอนครับชุดนี้ <laughs> คึกมากนะครับฝนตกขันอยู่ตัวเดียวนะครับ เอาอันใดไวก็ได้ไปนะครับผมไม่ รีรอนะครับผมใคร โอนไวก็ได้ไวนะครับผม ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ขนาดฝนตกยังแข่งฝนมานะครับ นกมาดูนกหมานนะครับมาเอานกหมานไปให้ เอฟ ซี นะครับ เอา โอเคครับผมเดี๋ยวรอคุณตา
ก้าวก็ลูดปลูดลงมาอีกแล้วโอ้โห
อ่า นะครับอ้าวคุณตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่ บางทีก็เศร้ารูดบางทีก็หกล้มมั่งเลยตาว่าไปไม่ค่อยไหวแล้ว
เออ ไปไม่ไหวแล้ว
วันวันนั้นไปกับพี่ได้คนละตัว
โอ้นั่นก็ยังหมานอยู่ไปล่าสุดยังหมานอยู่นะครับนี่
หมานหมาน
<laughs> เขายืมไปเอามาคืนนานยังไงกี่วันแล้วเนี่ย
เอามาได้กี่วันสองสามวันนี้เนี่ย
เขาไปอยู่กับเขาก็ได้เป็นสิบแล้วมั้ง
โอ้ยขวา
เออเขาได้หลายอ่ะ
เออขนาดยืมไปแป๊บเดียวนะตัวนี้เอาเดี๋ยวพี่น้อยเอานกมาจดให้ผมฟังเสียงหน่อย จดครูอยู่เนาะตาเนาะตัวนี้
เอานกพ่อนกผมเอาพ่อเอาพ่อลงมาเดี๋ยวเอาภูผามาคูกันนะ
เออนกพี่น้อยก็ได้
เออเอาหนุ่ม
<laughs> ลูกปวดขาหรือตา
มันนั่งแล้วมันลุกไม่ไหว
เออไปนั่งนานนั่งลูกไม่ไหว
ถ้านั่งถ้านั่งยองๆนี่ลุกขึ้นต้องหาต้นไม้ดึงขึ้น
<laughs> โอ้ก็เลยตา
ไอ้ความรักความอยากเล่นเนี่ยเนาะมันเคยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ล่าสุดก็ยังไปอยู่กับพี่น้อยพี่น้อยส่งคลิปยังได้อยู่เนาะนก
ไป เออเนี่ยเพิ่งหยุดเนี่ยวันสองวันเนี่ย
<laughs> เออ ปวดขานะครับ
ปวดขาไปไม่ไหว
อืมนี่นะครับตัวนี้เล่นดีเนาะตาเนาะ
เออเล่นดียังว่า
เฉลยอยู่แปะสองร้อยแล้วเนาะที่
เดี๋ยวก็เห็นนะ เออเฉลยหลายแล้ว
นกสี่ปีหมานนะครับตัวนี้มีอ่างแทรกเป็นบางยกเนาะตัวนี้
การพาดนี่ไม่ต้องเลือก
อ่า
พาดสายไฟหรือจะพาดยังไงพาดเลยไม่ต้องเลือก
เอ่อพุ่ม
ใบไม้จะเอาบางเอาหนาไม่มี
ตัวเนี้ยเหรอครับ
ตัวนี้แหละ
อ่านี่นะครับเล่นได้ทุกรูปแบบเนาะ
เล่นได้ทุกรูปแบบลองเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง
เอามา
นะครับแป๊บหนึ่ง
เอาลงมา
นี่นะครับ นี่นกพี่น้อยนะครับ <laughs> อ่านี่ครับจุดคูอยู่ ดูครับหางสั่นดิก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 เลยครับปีกสั่นดิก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  <laughs> นี่นกพี่น้อย มีนกต่อตัวหลักพี่น้อย
ลากภูผาเลยครับตัวเนี้ย
<laughs> อืม นี่นะครับ
ออกทุกสนาม
ขยับปีก
มันเป็นนกหนาวเดือนห้าไหมเขาเรียกกะตา
อ่า
มันเวลานั่นกระกระดิกปีกดิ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 กเนาะ
ใช่
เอาลงมาก็ปีกสั่นๆหางสั่นๆนะครับ
เวลานกเข้ามันจะอย่างเงี้ยกลิบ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 เรี้ยกอืม
นี่ครับนกหมาน โอ เข้ากิบปีกเลย นี่ครับจดก็ไม่ค่อยคูเท่าไหร่แต่อยู่ในป่า
อ่า
สู้ไม่ถอยนี่นะครับโอ้คูอยู่ นกนิ่งๆนะครับ เขาไปเล่นพระพะเนียดมันลูกน้อยเนาะตาเนาะหางหักหมดเลยเนี่ย
ฮะ เออ
นี่ครับนกเล่นนะครับ ถ้านกไม่ค่อยได้เล่นหางนี่ยาวเฟ้ย
เปล่าการเล่นเนี่ยมันคนมันเล่นกันไม่ได้เหมือนกันนะนกอ่ะตาถึงเป็นห่วงนกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ใครไปอ่ะ
<laughs> แล้วก็อยู่ที่พะเนียดด้วย เออ ตาก็กลัว อีแหลวกินกับปูดกินกันเลย
อืม
โทรมานะครับก็ไปไม่ไหวด้วยนกมันไม่ได้เล่นเดี๋ยวมันจะเลื้อนะครับ
อืม
ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเลย
ใหญ่
ใหญ่มาก นิ่งมาก หางก็กำลังออกมั้งเนี่ยบางเส้นอ่ะ
อืมไอตัวที่หักหักไป
อู้ขี้ก้อนใหญ่ดีมากเลยครับ นี่ครับชื่ออะไรอะตาตัวนี้ไม่มีชื่อใช่ไหม
ฮะ
ตัวนี้มีชื่อไหม
ไม่ได้ตั้ง
ไม่ได้ตั้ง <laughs> อืมอู้แข้งขาเบิ่ม
อะไรอะ
นี่นะครับ ลายก็ไม่เท่าไหร่แต่หมานเนาะตาเนาะตัวนี้
หมาน
ตามตูดดี
อืมตัวใหญ่มากนะครับ เล่นในทุกรูปแบบคุณตาว่างั้นนะครับ อืมนี่นะครับ ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์ดูขาเบิ่มเลยครับผม นี่นะครับ อืม ดูขี้ครับก้อนใหญ่นะครับ อ่า ดูลาย ปีกก็ชิดดีเนาะตัวใหญ่ดีนะตาเนาะ
ใหญ่
ตัวใหญ่นะครับ นิ่งดีด้วยอกแบนๆนะครับ อ่านี่นะครับมีเส้นสอนิดหน่อย นี่นะครับ
แต่หางออกยาวอะไรดูสวยยังนก
<laughs> เอานกมาเล่นอยู่ไงตา
เออ นกมันเล่นอยู่มันก็ธรรมดาก็อย่างนี้
<laughs> อืม เขาเพิ่งเอามาคืนนะครับ กลัวกระปูดกิน <laughs> หน่อยนะ
กลัวกระปูดกิน
ไม่ไม่ได้อะ
พอไปต่อกระ
อืม
กลัวจัง
ปูดกินต้องต่อกับไปตวงแล้วอ่ะ
ไม่ได้ตังค์เลยเนาะตาคนรู้จักเอาก็จะไม่รู้จะพูดยังไงอีกเนาะตาเนาะ <laughs> นี่นะครับผม
ก็ยังว่าอยู่ก็เลย
เส้นสอบางๆ
เส้นสอมีนะครับอู้มีมีเส้นสอนะครับ
มีลายมาถึงหน้าอก
นี่นะครับ สวยแต่งามด้วยนะครับ สนับปีก ถ่ายขนแถมนิดหน่อย เพราะว่าฝนมันตก
อืมอืมอืม
ก็มีบ้างนกเพราะว่ามัน
ใช่นกช่วงนี้กำลังถ่ายขนนกผมก็ถ่ายขน
หลุดเต็ม
ใช่ นี่นะครับ นกที่เอฟซีฝากไว้ของผมก็
มีประหลาดประลายก็เหมือนเป็ดเหมือนไก่เนี่ยก็ธรรมดาที่ไหนหลุดไปก็ขึ้นไปแค่นั้นเนี่ย
ถ่ายขน ใช่ครับ นี่เอาอันไหนสนใจนะครับ
หน้านี้ก็ธรรมดาเนี่ย
โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับคุณตาเพียงแค่นี้อ่าคุณตาคุณตาสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่น้อยสวัสดีครับผมโอเคนะครับ
สวัสดีครับ
นกหมานมาดูให้แล้วมาจัดให้แล้วนะครับ วันนี้ เจ้าอะไรไม่รู้ จะรู้ว่าหมาน <laughs> จะเลยแปะสองร้อยนะครับ เข้าไปแป๊บเดียวก็ได้เป็นสิบแล้วมั้งตาที่เอาไปเนาะ
ใช่
โอเคเอาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
อันนี้ต่อไม่เลือก
กับเจ้าพุทโธนะกับภูผา แจ็คคนโต
นี่อ่างนะครับ มีอ่าง
อ่า
มีหนุนอ่างเลยนะเนี่ยดูทรงแล้วนะ
อืม
มี
ต่างคนต่างนกต่อลองดิ อืม
เรียกเลยอ่ะ
ตายแต่ละตัวไงนกอ่ะ
อืม
ถ้าคูเสร็จโดดเลยนะ
อ่างคำเดียว
หูอ่าง